หนูจะไปเกาหลี อยากรับหิ้วของ จะต้องเริ่มทำคอนเทนต์ยังไงคะ เริ่มง่ายๆด้วย 3 ขั้นตอนนี้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือให้เตรียมช่องที่จะโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้เลยนะคะ แนะนำว่าไม่ควรใช้ช่องส่วนตัว เพราะมันอาจจะทำให้คอนเทนต์เนี่ยมั่วได้ ส่วนขั้นตอนที่ 2 นะคะก็คือการทำคลิปสั้นค่ะ เช่นนะคะ การให้ความรู้เกี่ยวกับเกาหลีที่สายนักช็อปเนี่ยเขาอยากรู้ แล้วหัวใจสำคัญของคลิปสั้นเนี่ยนะคะ ก็คือในเรื่องของหัวข้อคลิปหรือการพาดหัว มันจะต้องหยุดนิ้วคนดูให้ได้ค่ะ ครูบีน่ายกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นอาจจะพาดหัวว่า อัปเดต 4 แบรนด์ดังเกาหลี ลดแหลก น่าช็อป ขั้นตอนที่ 3 คือการสร้างความน่าเชื่อถือค่ะ เพราะว่าการรับหิ้วของเนี่ยมันต้องใช้ความน่าเชื่อถือมากพอสมควรเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยชมพู่จะต้องโพสต์คลิปสั้น โพสต์คอนเทนต์ต่อเนื่องต่อเนื่อง เป็นประจำสม่ำเสมอ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับช่องของตัวเองค่ะ ครูบีน่ามีโปรแกรมที่ปรึกษาด้วยนะคะ มีทั้งแบบเจอตัวแล้วก็แบบออนไลน์ ให้คำปรึกษาในเรื่องของการทำคลิปทำคอนเทนต์ สอบถามข้อมูลได้เลยนะคะที่ LINE แอดนี้